สวัสดีครับพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าที่เรา จะเข้ามาที่นี่ด้วยกันเพื่อจะรับการหนุนใจ รับกำลังใหม่และรับการเตือนสติผ่านพระวจนะของพระเจ้า เชิญชวนพี่น้องครับ เราจะอ่านพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน เช้าวันนี้เราจะอ่านพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในพระธรรมมัทธิวบทที่หก ข้อสิบหกถึงสิบแปดเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันครับ
มัทธิวบทที่หก ข้อสิบหกถึงสิบแปด เรื่องการถืออดอาหาร เมื่อท่านทั้งหลายถืออดอาหาร อย่าทำหน้าเศร้าหมองเหมือนพวกคนหน้าซื่อใจคด เพราะพวกเขาทำหน้าให้มอมแมม เพื่อจะให้คนเห็นว่าเขาถืออดอาหาร เราบอกความจริงแก่พวกท่านว่าพวกเขาได้บำเหน็จของเขาแล้ว แต่ท่านเมื่อถืออดอาหาร จงล้างหน้าและเอาน้ำมันชโลมศีรษะ เพื่อคนทั้งหลายจะไม่รู้ว่าท่านถืออดอาหาร แต่ให้ปรากฏแก่บิดาของท่านผู้สถิตในที่ลี้ลับ และพระบิดาของท่านผู้ทอดพระเนตรเห็นในที่ลี้ลับจะประทานบำเหน็จแก่ท่าน
ขอบคุณพระเจ้าครับ สำหรับพระวจนะของพระเจ้า เช้านี้ยังเป็นเรื่องของการอธิษฐานครับ และ วันนี้มากยิ่งกว่าการอธิษฐานคือการอดอาหารอธิษฐานครับ ขอบคุณพระเจ้าที่เดือนนี้เดือนตุลา ที่เป็นเดือนแห่งการอดอาหารอธิษฐาน นะพี่น้องหลายท่านคงจะได้รับ คู่มือการอดอาหารอธิษฐานสี่สิบวันไปแล้ว วันนี้มีท่านใดที่กำลังอดอาหารอธิษฐานอยู่ไหมครับ สิ่งที่เราทำบางครั้งสิ่งที่เราต้องคิดถึงไม่ใช่แค่ว่าเราจะคิดถึงว่าเราต้องทำยังไง หรือเราจะต้องทำอะไร แต่มากกว่านั้นคือ เราต้องคิดถึงว่าเราจะต้องทำสิ่งนั้นเพื่ออะไรด้วย การอดอาหารอธิษฐานก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการอธิษฐานที่ เราจะต้องใส่ใจและเราจะต้องคิดถึงว่า เราจะต้องเริ่มทำยังไง และอะไรบ้างที่เราจะต้องทำในการอดอาหารอธิษฐานขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราได้มีคู่มือการอดอาหารสี่สิบวันที่เราใช้อยู่ ผมเองก็มีโอกาสที่จะอธิษฐานนะครับทุกๆวันตามหัวข้อในคู่มือนั้นด้วยแม้ว่าผมเอง ไม่ได้อดอาหารอธิษฐาน สิ่งหนึ่งที่พระเยซูคริสต์พูดและเตือนสติเราทั้งหลายเมื่อเราต้องอดอาหารอธิษฐานครับ สิ่งที่เราทำ จะต้องออกมาจากหัวใจที่แท้จริงครับ สิ่งที่เราทำจะต้องออกมาจาก หัวใจที่แท้จริงที่เราปรารถนาที่จะร้องทูลต่อพระเจ้า การอดอาหารอธิษฐาน ไม่ใช่การที่เราจะต้อง บีบบังคับพระเจ้าผ่าน การอดอาหารอธิษฐานของเราการอดอาหารอธิษฐานไม่ใช่การเป็นการประท้วงพระเจ้าครับแต่เป็นการที่เราเอง ไม่สนใจสิ่งรอบข้างแต่จดจ่ออยู่ที่พระเจ้าแล้วให้การอธิษฐานเป็นหลักในชีวิตของเราให้พระคำของพระเจ้าเป็นหลักในชีวิตของเราให้พระวจนะให้การนมัสการให้ชีวิตกับพระเจ้าเป็นหลักในชีวิตของเรา สิ่งหนึ่งที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อครู่ครับไม่ใช่ว่าเราจะต้องทำยังไง หรือเราจะต้องทำอะไร แต่เราทำเพื่ออะไร นี่คือเหตุผลหนึ่งที่เราจะต้องคิดถึงครับ หลายคน อาจจะมองว่าก็อดอาหารอธิษฐานก็คืออดอาหารอธิษฐานไง แต่พระเยซูคริสต์สอนเราในมัทธิวบทที่หกข้อสิบหกถึงสิบแปดบอกว่า เราอย่าเป็นเหมือนคนหน้าซื่อใจคดครับอีกครั้งแล้วครับที่พระเยซูพูดถึงว่าเราอย่าเป็นเหมือนคนหน้าซื่อใจคด ทำไมคนเหล่านี้พระเยซูถึงยกตัวอย่างครับเพราะสิ่งที่เขาทำครับ เขาไม่ได้ทำด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้อง วันนี้สิ่งที่เราทำมาจากแรงจูงใจที่ถูกต้องไหมครับ และเมื่อเราทำแล้วสิ่งนั้น มันส่งผล ให้ชีวิตของเรา ผิดปกติไหมครับ พระเยซูพูดถึงในข้อที่สิบเจ็ดใช่ไหมเมื่อท่าน ถืออดอาหารอธิษฐานจงล้างหน้าและเอาน้ำมันชโลมศีรษะ หมายความว่าไงครับ นะพระเยซูพูดต่อไปอีกเนาะ ก็คือทำสิ่งเหล่านั้นนะครับ ให้พระเจ้าได้รับเกียรติครับ อย่าถืออดอาหารอธิษฐานแล้วเป็นเหมือนคน แบบ ที่พระเจ้าไม่ได้รับเกียรติคนอื่นมองแล้วโอ้น่าสงสารจังเลยน่ากลัวจังเลยนะ มันจะกลายเป็นการทรมานตัวเองมันจะกลายเป็นการเหมือนเราประท้วงพระเจ้าแม้ในใจของลึกๆของเราเราอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นครับแต่คนภายนอกที่มอง อาจจะมองเห็นสิ่งเหล่านั้นที่สำแดงออกมา อันถ้าวันนี้เราจะถืออดไม่ผิดครับ เราจะอดอาหารอธิษฐาน เราจะอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจของเราไม่ใช่เรื่องผิดครับ ดีด้วยซ้ำไปที่ท่านทั้งหลายและเราทั้งหลาย ได้มีโอกาสใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้นผ่านการอดอาหารอธิษฐาน แต่อย่าลืมว่าสิ่งที่เราทำนั้นทำเพื่ออะไร วันนี้ถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้เพื่อเราจะมีชีวิตที่เติบโตขึ้นมีชีวิตที่ใกล้ชิดพระเจ้ามีชีวิตที่ปรารถนาที่จะให้พระเจ้าได้ ฟังเสียงร้องทูลจากหัวใจของเราอย่างแท้จริง ท่านได้ถวายเกียรติพระเจ้าแล้วครับ แต่อย่าให้สิ่งที่ท่านทำทำให้คนอื่นมองและให้พระเจ้า ต้องเสียพระทัย วันนี้ให้เรามีหัวใจแห่งการอธิษฐานถ้าวันนี้พระเจ้านำพี่น้องให้อดอาหารอธิษฐาน จงยึดหลักและพระคำของพระเจ้าให้มั่นครับ ทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติผ่านการอดอาหารอธิษฐานของเรา เอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้าครับพี่น้อง เชื่อว่าวันนี้พระเจ้าจะนำเรา ไม่ว่าเราจะอธิษฐาน โดยที่ไม่ถืออด หรือวันนี้เราจะอธิษฐานและอดอาหารอธิษฐาน สิ่งที่สำคัญมาก ที่สุดที่เราจะต้องคิดถึงคือ วันนี้พระเจ้าได้รับเกียรติอะไร ผ่านสิ่งที่เราทำ วันนี้เราทำเพื่ออะไร ให้เป็นสิ่งที่เราจะตระหนักและคิดมากขึ้นเมื่อเราจะลงมือทำ และขอพระเจ้าอวยพรในคำอธิษฐานของพี่น้อง และทุกท่านที่กำลังถืออดอาหารอธิษฐานในช่วง สี่สิบ วันนี้ด้วยครับ เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้า ให้เรา ได้ใกล้ชิดพระองค์มากยิ่งขึ้น และให้เราได้เรียนรู้ว่า เราสามารถใกล้ชิดพระองค์โดยที่ไม่ให้สิ่งรอบกายของเรามาทำลายความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระองค์ได้ ขอบคุณพระเจ้าที่เมื่อเราอธิษฐานไม่ว่าเราอดอาหารหรือไม่อดอาหารพระองค์ทรงฟังและพระองค์ทรงตอบ ขอพระองค์ทรงอวยพรพี่น้องข้าพระองค์ ที่มีหัวใจแห่งการอธิษฐาน เขาจะอธิษฐาน และมีชีวิตที่เติบโตขึ้นเขาจะอธิษฐาน และได้รับคำตอบจากคำอธิษฐานของเขาเขาจะอธิษฐานและเขาจะได้ถวายเกียรติพระเจ้าผ่านคำอธิษฐานของเขา ขอบคุณพระองค์ จึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ